สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอบถามความรู้สึกของคุณลูกค้าที่มารับรับรถจากเรดคาร์นะครับ อยู่กับน้องโอ๊ตครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับ รับรถจากเรดคาร์
ใจค่ะ รถสวยมากเลยค่ะ
ใจมาก
ใจนะ
ใจครับ
ใช่ไหมคะ
ใจจ้ะ
ประทับใจมากครับ
ถูกใจครับ
ยอดครับเยี่ยมเลยครับดีจริง
ประทับใจครับเซลล์แนะนำดีครับ
ดีมากค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากแล้วก็ได้เร็วมากเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับ เซลล์ก็น่ารัก
ดูแลลูกค้าดี
โอ้ดีครับให้นี่หลายสาขาแล้วก็รถที่เลือกได้หลายมาก
กี่วันคะอนุมัติ
วันเดียวครับวันเดียวเอง
วันเดียว
วันเดียวครับ
คนจะมั่นกับลูกผลแล้ว
ภายในไม่กี่วันก็อนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
คุณนี้คะวันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่เอ่ย
พันเดียวค่ะพันเดียวค่ะ
พันบาทครับ
ไม่ได้ออกไม่ได้เสียค่ะ
มีดาว
มีดาวครับ
ไม่มีดาวเนาะ
โอ้รถสวยมากค่ะ
สวยครับ
รถได้มาตรฐานดี
อ่า
ดูแลสภาพรถดี
ใจมาดูหลายร้านแล้ว
สภาพก็ดีนะครับ สวยสวยดีครับใหม่ด้วย
รถที่นี่ก็สวยมากครับ สวยทุกคันเลยครับ
เซลล์แนะนำดีค่ะ บริการเป็นกันเอง ส่งรถให้ผมถึงที่เลย โดยที่ไม่ต้องไปรับรถด้วยตัวเอง
บริการดีเยี่ยม
เซลล์ก็บริการดี
บริการดีมากครับบริการดีมากครับ
การบริการดีเป็นกันเองประทับใจตั้งแต่ออกมาที่ร้านนะครับ
บริการดีมากครับ
บริการดีมากเลยครับ
ทำไมถึงเลือกเรดคาร์ครับ
ดีเนาะก็ง่าย
ออกง่ายเนาะ
บริการก็ดีก็ไม่เคยไปซื้อที่ไหนที่เดียว
ที่มาออกรถกับเราเป็นคันที่เท่าไหร่แล้ว คันที่สองแล้วนะ
ออกคันที่สองแล้วครับ
สามคันแล้วครับ
ครับผม
คันที่เจ็ดแล้วจ้ะ
คันที่เจ็ดไปมากี่ที่พี่
ไปมาหกที่ไม่ได้เลยสักที่
ไม่ได้พี่ลูกค้าไปมาห้าหกที่ยังไม่ตกแต่มาหาเราได้รถแน่นอนครับ
เรามาทำสัญญาสี่ห้าครั้งไม่ผ่านเขาก็ช่วยเหลือดูแลเราตลอด ประทับใจมากเลยค่ะคือว่าไปทำหลายที่แล้วไม่ผ่านค่ะวันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้รถแล้ว
เพื่อนสนใจแนะนำมาออกที่เรดคาร์นี่ได้เลยนะคะ
ก็ขอเชิญชวนคนสระแก้วมาซื้อรถที่เต็นท์นี้ได้นะครับ
ขอเชิญชวนให้คนที่ยังไม่ซื้อเอามาซื้อที่นี่เรดคาร์
ว่าออกรถร้านนี้ไว้ใจได้เลยถึกใจส่วนเร็วอ๋อฝากให้ทุกคนอยากจะออกรถมือสองให้มาดูที่เรดคาร์บริการดีรถดีมีคุณภาพทุกคัน
ค้าที่สนใจดูรถและมาดูที่เต็นท์นี้ได้นะคะ บริการดีค่ะ แล้วก็ช่วยกันเคสสามารถออกรถได้